สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูข้าวนะคะของน้องเอวากันนะคะ วันนี้ทานอะไรกันนะคะ วันนี้ก็จะเป็นเมนูนะคะ ข้าวนะคะ แม่ก็เอาข้าวสุกมาต้มนะคะ แล้วก็ใส่ผักลงไปนะคะ เป็นผักหวานแล้วก็ผักตำลึงนะคะ วันนี้แล้วก็มีไก่นะคะ ไก่เนี่ยแม่ตุ๋นไว้แล้วนะคะ แล้วก็เอามาใส่ลงไปผสมเข้าไปด้วยกัน แล้วก็ปั่นนิดนึงนะคะ ปั่นหยาบๆนะคะ ไม่ได้ละเอียดมากนะคะ จริงๆใจจริงนะคะ อยากให้น้องทานแบบฝึกทานแบบ BLW นะคะ ลองจับทานเองนะคะ เพราะว่าหลังจากการที่ลองฝึกดูค่ะ เขาก็มีความถนัดมีความชำนาญนะคะ ลองทานแล้ว แต่ว่าพอไปบ้านย่า ย่าก็ยังถนัดแบบบดให้ทานอยู่ แม่ก็เลยไม่กล้าแบบลองให้แบบชิ้นที่เป็นมื้ออาหารคาวอะค่ะ ไม่กล้าทานแบบ BLW จัดเต็มนะคะ ก็เลยยังบดอยู่นะคะ ตอนนี้เอวาชอบนะคะ ชอบทุกเมนูที่แม่ทำให้ทานนะคะ วันนี้เห็นไหมคะ ใส่ถ้วยมาเนี่ยเกือบเต็มถ้วยนะคะ เรามาดูกันว่าเดี๋ยวจะทานหมดไหมนะคะ เนี่ยเขาก็เอามือลองสัมผัสดูนะคะ ดูเนื้อสัมผัสของอาหารที่เขาทาน แล้วก็พยายามจะเอาเข้าปากนะคะ เนี่ยถ้าแม่ป้อนไม่ทันนะคะ จะมีอาการนะคะ กระทืบเท้านิดๆตบมือตบโต๊ะนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ประมาณว่ารีบป้อนหน่อยค่ะแม่ รีบป้อนหน่อยนะคะ เนี่ยอร่อยค่ะ หนูชอบกินนะคะ <laughs> อันนี้ปฏิกิริยาเขานะคะ มีพยายามจะเอาเข้าปากเองด้วยนะคะ ถ้าวางเป็นชิ้นๆเนี่ยเขาจะเอาเข้าปากได้ถนัดแล้วตอนนี้นะคะ นี่อร่อยค่ะ เมนูข้าวแม่อร่อยมากเลยเนี่ย เงยหน้าที่เงยไม่ใช่อะไรนะคะป้าเจี๊ยบนะคะ ป้าข้างบ้านนะคะ เดินมาคุยด้วยนะคะ น้องก็เงยหน้าไปคุยด้วยนะคะ แต่ว่าความอยากทานข้าวก็มีเยอะกว่านะคะ อยากคุยก็อยากคุยนะคะ เห็นไหมคะ อยากคุยด้วย แต่ว่าอยากทานข้าวด้วยนะคะ นี่ยิ้มยิ้มคุยคุยนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวทานข้าวต่อใช่ไหมคะ ก็เลยผันมาบอกแม่ว่าแม่รีบๆแม่รีบๆเนี่ยค่ะจากข้าวเต็มชามเต็มจานนะคะ เกือบหมดค่ะ กินเก่งนะคะ แม่จะบอกว่ากินเก่งมากๆนะคะ กินเก่งแบบนี้แม่จะเลี้ยงไหวไหมเนี่ยค่ะ พยายามที่จะทานด้วยตัวเองด้วยนะคะ ก็เลอะพอสมควรนะคะแม่ก็ใช้เก้าอี้ทานข้าวของริเชลนะคะ เพราะว่าถอดล้างทำความสะอาดได้ง่ายนะคะ ถ้าไม่ใส่ถาดก็ใช้สายรัดได้นะคะ ขอบคุณค่ะ